ขอคุณจากสติอะไรก็ไม่รู้ ตอนสกายวอล เฮ้ยวันนี้ วันนี้มึงเนี่ย เฮ้ยกูขอเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ายุ่งดิไอ้ควาย เออ มึงตัวอ่ะ โอ้ย มึงตัวครับมึงเออ เออ เออ โอ้โห อืม อืมเออ ฉันคือคนเกรียน ว่าหนึ่งเริ่มได้ ตายคนแรกเว้ย เออ ห่วย ไปไปหาที่ที่อื่นจะแด้ อ้ว ไอ้ก้อนหินมึงมายุ่งกับกูใช่ไหม โอ้ยเอาก้อนหินอือ อ่า โดแม่ง อืม เออ เออ ใครตาย อืม ช่างเถอะ เออ ที่นี่มีมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยเซ็ง ซอมบี้อ่ะ ออกกำลังกายวะเนี่ย ควายชาเนี่ยกูก็จะขึ้นได้วะเนี่ย เฮ้ยล่าเลยหน่อยล่าเลยหน่อย โอเค เออ เออ หวยเอ้ย ใครยิงมาเนี่ย โอ้ย ใครยิงมาเนี่ย สัตว์เอ้ย เอออืม เออ พังอ่ะเออ เออ เอออืม ตาธรรมะยุทธ ตาเออ เออยังมึงใครอ่ะ เอามึงใส่กูแน่ เออเออเออ เออ โอ้ โอ้ยฉันมันไหวอยู่หุ้ยไอ้พวกนี้ เก็บดาบ เฮ้ยนี่แม่ในบ้านเนี่ยไอ้ ไอ้ซอมบี้เออ ควายมึงฆ่าเพื่อนกู อ่ะกูก็นั่นยังได้มึงนะ ไอ้เตี๋ย อืมอืม ฆ่าไม่ได้เตี้ย ไม่ กูไม่ฆ่า เฮ้ย ไอไอไอเตี๋ยมึงมีอะไรบ้างอ่ะ เออ ไอเตี๋ยมึงช่วยไปหาเออทำไมสสกิลที่ตั้มมึงจะสู้กับกูเหรอเออสู้เหรอมึงสู้เหรอ เออเตี๋ยเดี๋ยวกูจัดการเองเออ ขอบคุณนะเว้ยจับ เออ อ้วน โอ้ย อือหือน้ำมันโกง โอ้ย จุดแม่งเออ เก็บของ ดักไว้ด้วย เออ มันแก๊งเบเบ้ มึงสิกูกูกูเลย อุ้ยเปิด เออ เอ้ย มึงมึงระวังเออ มึงสู้เหรอเออมึงสู้เหรอเออ เออเออ เฮ้ยมันเจอเอ้ย คุณคุณเหมือนเอ้ย เอาไฟนี่แหละโดแม่ง ชิ อือ โอเคนะรับรับทราบ โอ้โหฮะมึงเสร็จกูนี่ ไอ้บักหำน้อย เออ เออมึงสู้อะเออเออดาบกูใหม่เออโห ฟัก หนึ่ง ไป เออเออ เอ้ยเพื่อน เออ มันคงหายไปหมดอืม เอ๊ะ อืมมึงชิบหายเลยว่ะไอ เตี๋ย เออโก้ มึงสู้อะชื่อ เอออ้ว มึงสู้ใช่ไหมอืมได้มึงสกิน อุ้ยมันมีอะไรจะสู้เออ ของเพียบ อุ้ยมึงเอา โอ้ยอี เออ เออ ฉันจะให้บุญนะ แล้วฉันก็จะเป็นผี โอ้ย อ้า กูไม่น่าถอดหมวกเออ ห่วย เฮ้ยนี่มึงเสร็จแล้ว ไอ้น้อง เออ อืมอืมอืม เอาละครับก็ก็จบนะครับ ว่าสตีเขาก็ได้แจก skin อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคนนี้เลยครับบ๊ายบาย หวย